กราบสวัสดีครับผมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามซะแล้วนะฮะเรียกว่าหายไปประมาณเดือนหนึ่งได้เนาะเพราะว่า patch ที่แล้วผมสารภาพว่า skill มันดีนะแต่ตัวละครมันไม่ค่อยน่าสนใจนะฮะซึ่งถ้าใครเล่นของ patch หลังจาก Overlord มาผมก็น่าจะเข้าใจแหละผมมีความรู้สึกมันย้อมแมวไปหน่อยนะฮะแล้วผมก็เลยไม่ค่อยซื้อนะเปิดบ้างนะก็มีตั๋วฟรีแล้วก็เปิดเพชรไปนิดหน่อยก็เกลือนะไม่ได้อะไรเลยนะฮะก็ค่อนข้างแย่นะแต่ผมก็เลยดองเพชรมาก็รอบนี้ดองมาทั้งหมด 3,200 แล้วก็มีตั๋วจากกิจกรรมซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไถ่เนาะ ตู้รอบนี้เรียกว่าน่าสนใจมากๆคือถ้าเกิดใครอวยไอ Demon Primordial เนาะใครอวยพวกปีศาจต้มแก๊งปีศาจต้นกำเนิดนะฮะเรียกว่าผมเป็นคนที่อวยแก๊งนี้นะคือมาเล่นหนึ่งในเหตุผลที่เล่นคือแก๊งนี้เลยนะซึ่งรอบนี้นะแจ๋วเลยคุณ คือรอบนี้คือเป็นรอบของปีศาจต้นกำเนิดเลยฮะเรียกว่ามากันยกแก๊งนะแค่ part หนึ่งนี่เรียกว่าโอ้โหมือผมสั่นเลยคุณมือแบบสุดจริงผมบอกเลยนะสำหรับตู้นี้นี่เรียกว่า ผมนี่เทเพชรให้อย่างแน่นอนนะก็มีอยู่ 3,000 เพชรนะเนาะก็เกมนี้เปิด multi หนึ่งก็คือ300นะก็เปิดได้10รอบเนาะมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรไหมเรียกว่าหลังตู้นี่โอ้โหเร้าใจจะได้เลยอ่ะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดผมกด skip แล้วมีเทคตัวอักษรขึ้นเนี่ยเตรียมเกรดได้เลยนะสำหรับแก๊งปีศาจต้นกำเนิดเราต้องพูดกันตามตรงว่าต่อให้เป็นตัวแค่ระดับ5ดาวธรรมดาก็นับว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะไม่นับเดียโบแล้วกันที่มันค่อนข้างจะเหวี่ยงเพราะว่ามันจะมีตัวธรรมดาด้วยแล้วก็จะมีตัวที่เก่งไปเลยเหมือนกันนะเกมนี้เท่าที่ผมจับการตลาดของเขาได้ก็คือ part หนึ่งตัวจะเก่งนะแต่ไม่ได้แบบ OP มากตัวเก่งจริงๆจะไปโผล่ part 2กับ part 3มากกว่าแต่ว่า protection ที่มันเป็นตัว core ตัว key หลักประจำทีมเขาอะมันดันอยู่ part หนึ่งนะสิคุณใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรเนาะโอ้โหได้มาผมกรี๊ดแน่นอนนะฮะนะถ้าเกิดได้ตัวละครมาก็จะทำการรีวิวให้คลิปนี้จะมีแค่กาชาล้วนนะฮะนะจะได้รีวิวตัวอะไรนั้นก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วกันนะฮะนะออกอะไรก็ดีฮะเก่งนะสำหรับธีมนี้คร่าวๆของเขาจะเป็นธีมของกายภาพนะ เป็นตัวกายภาพซะส่วนใหญ่นะขายกายภาพฮะแต่ว่าหลังตู้ส่วนใหญ่มันเป็นตัวเวทอะเนาะ <laughs> ไม่ค่อยเข้ากับตัว ที่เขาขายหน้าตู้เท่าไหร่ธีมเขาขายกายภาพขาย แก๊งปีศาจตัวกำเนิดแล้วก็ค่อนข้างจะ anti ธาตุลมเป็นทุนเดิมอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดสู้กับศัตรูธาตุลมจะแรงมากนะหลักๆจะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมนิดหน่อยต้องรอได้ตัวออกมาก่อนแล้วก็มาลองรู้ว่ามันดีจริงไหมอะนะเอาให้มันออกก่อนละกันนะฮะไปคุณเปิดเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเพราะไม่รู้จะได้มารีวิวไหมเฮ้ย สีส้มได้ลุ้นได้ลุ้น อ้าว ออกโอ้โหเอาอ่ะ เอาอ่ะโอ้ เปิดมาเอาเลย skip ไหม skip ไหม multi แรกยังไม่ skip แล้วกันนะ เพราะมันอาจจะเป็น รุ้งเดียวของคลิปนี้ก็ได้ <laughs> นะฮะ ไปเลย ถ้าจะดีขอเสกผู้หญิงนะฮะผมเบื่อหน้าเดียโบ <laughs> ผมรู้คนอวยก็เยอะแหละ แต่ ใช่ไหม ฮะเลียวตา เลียวตาคงเน้นๆขอเสกผู้หญิงอะนะขอเสกผู้หญิงผมจะกรี๊ดเลยเฮ้ยตื่นเต้น อยากได้อ่ะผมอยากได้หลายตัวมาก ไม่แถมเหรอหรือกว่าไม่แถมด้วย มาแล้วมาแล้ว
相手を見て物を言え。発言は許
ผู้หญิง
言葉を慎重に選べ。
cutscene ไหม ไม่ cutscene เรียบร้อยริมารุผู้หญิงก็แย่แล้วคือผมมีจนไม่รู้จะมียังไงแล้วอ่ะริมารุร่างนั้นแต่ฟ้าสว่างไม่ดีก็เกลือไปเลยออกแววน่าจะเกลือไปเลย3 2 1เปี้ยง ฮะ เราอยากได้หลายตัว โอ้จะเกลือขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ
おいおい、これって。
ออก โอเคโยโอเค40 SSR ออก2
初志貫徹するためにも、
เฮ้ย
もう一回人間界に戻ってみようっと。
เฮ้ย cutscene มา cutscene มาใคร
ねえねえ、苦しい？
โอ้โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ Violet Protection เหรอเอ้ย Violet Protection เฮ้ยได้ตัวคอมาเฉย โอ้คือของ rare สุดในตู้เราออกเว้ย Violet Protection rare สุดในตู้ฮะเพราะว่ามันการันตี300โอ้สบายละ เฮ้ย Violet Protection ใช่ไหม Protect ใช่ใช่ Violet Protection อู้ได้มาค่อนข้างแจ๋วผมบอกเลยปลอดภัยแล้ว ฟ้าสว่างก็ยังไม่หมดหวังซะทีเดียว นั่นไง แม่ฟ้าสว่างไม่หมดหวัง3 2 1ฮึบ เรียบร้อย Protect มิลิมออกเยอะนะแต่หลุด rate เก่งเหลือเกินไปฮะครึ่งทางละ เรียบร้อยแตกจริงนะฮะ จอมปาดว่าไง พึบไม่พึบอีกแล้ว3 2 1 skip ปุ๊บขึ้น โจร เหรอ โจร5ดาวธรรมดาป่ะ5ดาวหรือ EX ไหม เพราะรู้สึกมันจะมีตัว ธรรมดาด้วยนี่ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจมันเป็น โจรธรรมดาหรือโจร EX ไง โอ้ skill เวอร์มาก น่าจะโจรธรรมดาป่ะ โอ้โจ DX โอ้โหแต่โจ DX มันเป็นสายเวทอะนะได้ EX คุณโอ้โหแบบน้ำตาจะไหลนะมันแต่มีก็ดีมีก็ดีเอามาก่อนเอามาก่อน3 2 1ฟึบ โอ้ ก็ยังออกนะแต่หลุด rate นะ โอ้โห SR เพียบ อีกสักตัวนะเอ้ยอีกสักตัวนะอีกสักตัวนะแจ๋ว ออกเลยไหม ไว้บลัน ไว้บลันบลันไหนวะบลัน EX ป่ะ
力量もわからないと。
ที่บลันน่าจะมีแค่ EX นะไม่น่ามีร่างธรรมดานะบลันเนี่ย
哀れな魂。
โอ้โห โอ้โหได้รีวิวตึงๆแน่นอนผมบอกเลยโอ้โหเวลาปั้นหน่อยนะคนถ้าได้เยอะขนาดเนี้ย
戯れにすらならない。
โอ้โหบลัน บลันจริงบลัน EX ป่ะวะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ สคริปต์3 2 1มีแถมไหม แถมจริงไว้คุณ แถมเดียโบเดียโบดาบบลัน EX สุดยอดบลัน EX สายเวทอีกแล้ว <laughs> พอได้นะพอได้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันแล้วกันนะน่าจะรีวิวทั้งแก๊งเท่าที่ผมมีก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมคงทยอยเปิดไปเรื่อยๆนะฮะนะเก็บตัวที่เหลือนะครับนะสุดยอดแก๊งปีศาจต้นกำเนิดเราต้องได้เล่นนะ <laughs> นะครับนะฮะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับนะฮะ แน่นอนขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับนะฝันดีครับบ๊ายบายครับผม
世界の果てなんて知らないけれど。